อ๋อคนล่อคนดังนี่ไอ้ไรว่าเจ้าเทื่อไอ้ไร
ที่ไม่ลำโพงเลย
มีไหมไหนไหนไหน ไม่โอ้ไม่กันลำโพงกันหยุดก่อนหยุดก่อนแล้วแค่ไปไหน ไอ้ไรอีไปร้องเพลงที่ไหนล่ะนี่
นู่นภูเขานู่นภูเขาภูเขา
นะ เอาพาไปร้องเพลงเนี่ยพาไปทำอะไร
ป่าไปร้องเพลงหน้าก้อนหินไป
เอาว่า นี่ร้อยเลยนักร้องดัง เออแบกไม่ว่าเช้าเลย เออมีไม่กันในร้องเพลงเลยนักเพลงนี้
เพลงไงเรา ว่าคิดถึงเธอนะ
ร้อยจริง นี่แบกไปให้ก็ว่าพาไปร้องเองนะ
นี่แบกไม่ให้เขา
เอาแล้วกันนึกว่าไปร้องเพลงแววเช้าว่างนี่ลุงตู่ช่างหยุดอีทื่อไม่ที่ลำโพง ร้อยแล้วไปร้องริมเล่ร้องไอ้ร่างกวางไง
ให้ร่างฟัง
ร่างกวางว่าร้อยแล้วนี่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 เลยเลยโอ้นี่ไม่กัน อ่าไปเปิดพกช่องใจฮาดเลยร้อยแล้วแหละ หัวลานเราคนดังเนาะครูรังมาเลยนะคุณเราเอารังอีวิ่งนี่ไหม
<laughs> ดำขำนะ
เออ
ดำขำนะ
ตั้ง ตั้งดำตั้งล้อ พอคิดว่าพอว่าลานรองปั๊บนี่รังวิ่งนี่เม็ดเลยแหละว่าวัดใจวันนี้ไม่รังสักคนหนึ่งโอ้เลยเดียว มีแต่คลื่นช่วยจังเนี่ยนะนะ
แต่ดวงอาทิตย์สวยนะครับพ่อยาว
เออช่วยช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวแหละแจ้งสิแจ้งสิ
เออ เออดวงอาทิตย์สวยนะครับอ่า
โอ้ริมเลย คลื่นช่วยจังอย่างแรงเลย อืมเอาบอกกันนิดว่าอยู่ที่ไหนนี่อยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่เข้าไปดำกับวันนี้ว่าชาวตื่นขึ้นมา
อืมเข้าปลายดำ
เข้าไปแล้ว
อำเภออำเภอ
อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราช
อำเภอที่ชน วันนี้ทื่อไม้ทื่อลำโพงมาตั้งโรงพวกซองให้ร่างวัง
ใช่แล้ว
อ่าตอนนี้กำลังเตรียมอยู่
เตรียมอยู่
อ่าแต่ว่าถ้าพอปีว่าลานโรงพึกปั่นเผื่อ รัง
ก่อนนี่จัดเลย
รังนี่เม็ดเลย